ไล่ตีไปไล่เคลียร์ไปเออ ไวนะไวดูดิไวเฮ้ยอะไรวิ่งผ่าน <laughs> อะไรวะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย <laughs> เดี๋ยวกำลังดื่มด่ำช็อตสวยไอ้บ้านี่ นิสัยไม่ดี เปลี่ยนฟอร์มก่อน เปกาซัสมายิง <laughs> ยิงยิงยิงไปไหนเอาต่อยไม่โดนเอาดีๆเอาดีๆ เออ ต่อย <laughs> ต่อยไป เพื่อต่อต้านอันโนนที่ก่อคดีฆาตกรรมปริศนาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
人類には不可能な猟奇的殺人を繰り返すアンノウンに対し、
เหล่าสมาชิกกรมตำรวจจึงจัดตั้งทีมปฏิบัติการต่อต้านสิ่งมีชีวิตลึกลับขึ้น
警視庁は未確認生命体対策班を設立し、調査を行っていた。
และได้ทำการสืบสวน
ある夜、
ค่ำคืนหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ถูกขนานนามว่าอันโนนในรูปลักษณ์ของเสือดาวปรากฏตัวขึ้น
今日のようなアンノウンが現れ、猟奇的な殺人を行う。
และได้ก่อคดีฆาตกรรม
通報を聞いて駆けつけたジースリー氷川誠だったが、
นั่นทำให้จีทรี หรือฮิคาวะมาโคโตะ
アンノウンの恐るべき力に圧倒され、
ต้องออกไปจัดการกับมัน
ジースリーは機能停止寸前にまで追い込まれる。
แต่ว่า พลังที่น่าสะพรึงกลัวของอันโนนนั้นทำให้จีทรี
絶対的な危機の中、彼が見たものは、
ไม่สามารถต่อสู้ได้ ทว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้น
闇の中で金色に輝く謎の戦士だった。
ร่างของนักรบสีทองที่ส่องสว่างในความมืดก็ได้ปรากฏขึ้น อ่านี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ อ่าอากิโตะนะครับ ที่ในตอนแรก โผล่มาเป็น นักรบลึกลับเนาะ แสงไฟนี่แบบส่องจ้ามาเชียว <laughs> จี ทรี นี่คือแบบว่านอนตั้งแต่ตอนแรกนะ นอนไวไม่เกรงใจใครเนาะ เขามาปูทางไงเขามาปูทางให้แบบว่าพระเอกเขาได้เท่ตอนแรกนะครับ อ่ะไป ลุย สำหรับอาอากิโตะนะก็เหมือนผมได้ยินมาว่าเขามันเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก อ่า คูกะหรือเปล่านะมันไม่เชิงว่าเนื้อเรื่องต่อแต่คือเหมือนเนื้อเรื่องมันจะเชื่อมกันครับ เออมีความเกี่ยวเนื่องกันเนาะ ผมไม่ได้อ่านนิยายด้วยสิเลยไม่รู้ข้อมูลไม่ได้สันทัดในด้านนี้เนาะอ่ะเปลี่ยนเป็นเฟรมครับ เฟรมฟอร์ม โอ้โอ้ โอ้มันนะเนี่ย มันใช้ได้มันใช้ได้ อ่ะเปลี่ยนทุกฟอร์ม <laughs> เอาให้คุ้ม เออโอ้ยอู้มันกันมันกัน พี่เสือพี่เสืออย่ากัน <laughs> จะใส่ท่า โห โคตรท่าเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนในซีรีส์เลย ที่ปั่นเป็นพายุแล้วก็ เสียบ Burning เออเนี่ยถ้าไอ้ร่าง Burning นี่แบบว่าวู้ตายเลย ตูเย่เลย คือแบบว่านะในตอนแรกของซีรีส์คือเขาโผล่มาแค่ ground form นี่กูเล่นทุกฟอร์ม <laughs> กลัวไม่คุ้มจัดๆ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับนาย PREBEL ในเกม Kamen Rider Battride War Genesis นั่นเองนะครับ ก็การปรากฏตัวครั้งแรกของอากิโตะผ่านไปแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะมาเข้าเรื่องของเราสักทีนะ เดี๋ยวเราจะ มาลุยแถวที่ สาม กันนะครับ เออก่อนจะไปลุยกันนะ ผมมีเรื่องจะบอกสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับอาการเล่น gameplay เนาะ คือที่ผมสังเกตนะครับ คือมันมันเหมือนว่าจะมีระดับความยากปะปนกันไปในแต่ละแถวนะครับ ซึ่ง ผมไปเช็คมาแล้วว่าอันไหนมันสามารถเล่น ตัวที่ตัวเลเวลน้อยได้เนาะ ส่วน อ่าพวกโหมด hard อะไรพวกนี้ผมจะขออนุญาตเล่นตัวที่แบบเลเวลตันแล้วนะ มันจะได้ง่ายๆเนาะ อ่าสำหรับอากิโตะนี่ก็พอเล่นได้นะ เพราะว่า จากที่ผมไปเช็คมาคือมันจะเป็นอ่า ความยากระดับ normal อ่าสองด่านแรกเนาะ อีกสองด่านหลังผมจะขออนุญาตเล่นตัวอื่นนะครับ โอเค ไป มาแล้ว อย่างเท่ดำทอง เป็นสีที่แบบว่าตัดกันอย่างเท่ ไม่ว่าจะร่างอะไรก็ตามนะ อือ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ Kamen Rider อะไรนะ เมดปะ ในวิซาร์ดเนาะ หลงหลงลืมลืมๆก็ไม่ได้ ยุ่งกับไรเดอร์นานมากๆ ผมผิดพลาดอะไรตรงไหนขออภัยด้วยนะทุกคน เออ โอ้ทำไมมันเยอะจังเลยเว้ย มีหลายตัวแล้วเนี่ยด่านนี้ เดี๋ยวมีข้างบนอีก ขึ้นไปข้างบน ขึ้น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  <laughs> จะขับมอไซค์ขึ้นมามันก็ยังไงอยู่นะ เออ อย่างเท่ โอ้โห ผมชอบตรงที่มันมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนั่นแหละ อากิโตะ flame ไอ้ flame form เนี่ย อะไรยิงก็ไม่โดนนะโถ ยังเหลืออีกเหรอ มามามาอีกรอบ อ่ะ โอเค เรียบร้อย <laughs> แม่งเอ๋ย มาแล้ว มอไซค์นี่ถือว่าเท่มากนะผมยอมรับเลย มอไซค์อากิโตะยอมรับแบบไม่อวยนะ เท่กว่าคูกะอีก <laughs> ทั้งทั้งที่ทั้งที่ผมชอบ ชอบมากอ่าชอบคูกะมากกว่านะ เออ แต่เท่กว่าแค่ แค่ทริเชเซอร์นะ <laughs> บีเชเซอร์ผมมองว่าเท่กว่า เท่กว่าคันนี้อีก เออ อาจจะเพราะด้วยสีมั้งครับ เออ โอ้โหตัวใหญ่อะหมุนเลย <laughs> หมุนไม่เกรงใจขนาดไซส์เลย หมุนไม่เกรงใจขนาดตัว เล็กใหญ่ก็หมุนได้หมดนะ เออ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเฟรม เหลืออีกตัวหนึ่ง มาเลยอ่ะอ้าวไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่ใหม่ <laughs> ทำไมมันเล่นเอาโจ๊กเลยวะนึกว่ามันจะถึงไงไม่ถึงเฉยเนี่ยระยะมัน <laughs> ระยะมันน้อยเอ้ยเดี๋ยวกล่องเก็บแป๊บสีส้มเอ้าทำไม เอส พี ไม่ขึ้น <laughs> เก็บมาทำไม
良き週末を。
มา มาเลย
終わりです。
อุ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเล็งไม่ทันเมื่อกี้นี่เอามา Burning เออเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้เนาะเรื่อง Burning Form เป็นร่างที่ผมชอบที่สุดแล้วของอากิโตะชอบกว่า Shining อีกมันดูเท่ดูดุดันเดีย Shining อะเอ้ย Burning Shining เฉย
どうしました。
ชอบจริงปะเนี่ย <laughs> บอกชอบ Burning แต่ไปพูดถึง Shining งงมากมันล้วงล้วงท้องหึเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอือเอออากิโตะ Burning ผมชอบตรงที่ท่าไม้ตายมันหลากหลายดีอะมีท่าไม้ตายที่เป็นใช้หมัดด้วยฮะเออท่าไม้ตายเขาดูหลากหลายกว่าไอ้นี่นะดูหลากหลายกว่าคูกะนะคูกะเหมือนจะไม่มีท่าไม้ตายต่อยมั้งครับเออ
誰も人の未来を奪うことはできない。
อ้าวโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับด่านแรกไปลุยต่อเลยมา
変身。
อ่ะมาลุย stage ที่สองกันต่อเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะไปอันนี้เหมือนจะเป็นอ่าด่านเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นฐานทัพของช็อกเกอร์เนาะ
絶対にみんなの未来守ってみせる。
โอ้คลาสสิกมากพวกฐานทัพอะไรพวกนี้นะคุ้นเขาเรียกว่าอะไรคุ้นตากันมาตั้งแต่เด็กๆ <laughs> พอมาปรับให้อยู่ในเกมยุคปัจจุบันแล้วก็อดคิดถึงไม่ได้จริงๆนะเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ใครกระโดดใครกระโดดทุบเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยเวิร์มเวิร์มเวิร์มโอ้ท่าท่าอย่างเท่กระโดดต่อยพื้นแล้วระเบิดเนี่ยคูกะไม่มีนะท่าแบบเนี้ยเออไปครับเอาผิดด้านลืมดูโทษโทษ <laughs> นี่มันต้องอย่างนี้นะเกมไรเดอร์จริงๆชื่อ Kamen Rider มันก็ต้องมีขับรถเนาะจะมาสู้กันเฉยๆมันก็ไม่ได้เนาะแปลกๆอ่ะเอา Flame Form เคลียร์แล้วกันนะมันจะได้ไวๆนะครับอ่ะไล่ตีไปไล่เคลียร์ไปเออไวนะไวดูดิไวเฮ้ยอะไรวิ่งผ่าน <laughs> อะไรวะ <laughs> น้องเผือกน้องเวิร์มเผือกอันนี้ไม่ได้ว่านะคุณหมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าน้องผิวเผือกนะไม่เหมือนเวิร์มตัวอื่น ดูดิ เคลียร์ไวนะ Flame Form อ่ะ อืม โอ้ Burning ไป เหมือน Burning เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเก็บ combo สะสมเยอะมากพอนะครับ มันจะเปลี่ยนมาให้เราใช้เลยทันที โอ้ กระโดดลงมาพอดีเลยเว้ย <laughs> ช็อตสวย ช็อตสวย โอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยวกำลังดื่มด่ำช็อตสวย ไอ้บ้านี่ นิสัยไม่ดี กำลังแบบว่า ชื่นชมในการสร้างซีนมาจากไหนก่อน <laughs> โดนน้องเผือกตบกระเด็นเลย ดูดิ Flame ไอ้ไม่ Flame Flame อะไรไม่ใช่ Burning นี่เคลียร์ไว นี่ชอบจริงไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ พูดชื่อฟอร์มยังผิดเลย <laughs> ชื่อ Burning มันเอาจริงๆมันมันเท่ก็จริงนะ แต่ว่าชื่อมันเรียกยากครับ เออ Burning Shining เงี้ย Shining ยังพอเรียกง่ายอยู่ แต่ Burning นี่คือค่อนข้างจะยาก อ่ะ ขึ้นไป เฮ้ย แบบนี้ต้องเปลี่ยนฟอร์ม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนฟอร์มก่อนนี่ เอานี้มา หมุน หมุน เออ <laughs> ขึ้นไปทำไมลงมา ลุยต่อ ลุยต่อ อือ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 โอ้ลงมา <laughs> ขึ้นอีกกระโดดอีก มา ขึ้นอีกว่าอืม combo นี่ combo โหด โอ้โหบินไม่ขึ้นแล้วมั้ง พอเหอะ เลิกบินได้แล้วนะ เลยเวลาแล้ว ห้ามบินแล้วครับตอนนี้ <laughs> คนละบิน เอาละ เฮ้ย นิดเดียว นิดเดียว เรายังไม่อยาก เรายังไม่อยากเผด็จศึก ขอไปเดินเล่นก่อนได้ปะ เอ้า มันยังไอ้นี่เหรอ เลือดหมดแล้วนะ โอเค โอเค ตั้งหลัก วิ่งเข้าไปอุ้ย <laughs> ใช้ชายนิ่งก็ได้อุ้ยท่านี้ถีบพระเจ้ามาแล้ว <laughs> เอกเป็นใครฮึถีบหมดไม่สนลูกใครครับ ลูกก็มา กระดกลิ้นทำไมก่อน
誰も人の未来を奪うことはできない。
อ่ะ จบไปแล้วนะครับ stage ที่สอง อ่ะ stage ที่สามก็จะเป็นการ tag team นะ อันนี้มันก็จะเป็นโหมด อ่า hard นะครับ ซึ่งผมจะไม่ขอเล่นอากิโตะนะ อ่ะ ขออัพวิวก่อน <laughs> มันจะเพิ่มแล้ว อ่ะ ผมจะเล่นคูกะกันแล้วกัน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ
場所は俺が守る。
อ่ะเผื่อไม่เชื่อนะว่าเป็นโหมด hard เนี่ยมัน hard จริงๆเนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> อ่ะโอเคเท่านี้นะครับ บริสุทธิ์ความจริงใจมาแล้วครับ
みんなの笑顔を守る。
นักรบแห่งแสงสว่างและความมืด แม้จะต่างที่มาแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ
お前、食われなきゃ。
Kamen Rider กาโอนะโผล่มาในอ่า movie ของเดนโอเนาะ movie เดี่ยว
行くぜ、フィリップ。
อันนี้ก็จะเป็น double นะครับ ร่างแฟรงค์โจ๊กเกอร์เนาะ
お前の罪を数えろ。
ผู้แปลงร่างก็คือฟิลิปนั่นเอง เป็นร่างที่โชทาโร่นอนแทน <laughs> คือนอนมาทั้งเรื่องแล้ว ฟิลิปบอกขอขอบ้างได้ไหม Mighty Kick เออ เอาทำไมมันโดนตัวเดียวไอ้นั่นมันหลบเหรอ ดับเบิลมันหลบเหรอ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยืนไว ยืนไว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปลี่ยนฟอร์มก่อนเปกัสซัสมายิง <laughs> ยิงยิงยิงไปไหน ลืมเล็ง Rising ยิง ยิง เออ เปลี่ยนคืนก็ได้อะเดี๋ยวโกงเกินนะ เออ เดี๋ยวเอาเปรียบเกิน เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน เออ คนละตัว โชยจิคุง คนละตัวนะ เออ อุ้ย อืมก่อแตก เอาเดี๋ยว <laughs> มาเอ้ย เดี๋ยวโชยจิไปเล่นด้วยเหรอ เฮ้ย <laughs> มาได้ไงวะ เอาต่อยไปโดน เอาดีๆ เอาดีๆ เออ ต่อย <laughs> ต่อยไปโดน อุ้ยได้แล้วได้แล้ว เอาละ Mighty Kick <laughs> ต่างฝ่ายต่างโดน รอบนี้ รอบนี้ไม่พลาด อือถีบซะเกราะพัง เกราะพัง เออ เออ ต่อยให้มันโดนดิ เออ ให้มันโดนหน่อย อันนี้ อันนี้เป็นข้อเสียของการเอาคู่ อ่า เอา partner มานะครับ คือเขาจะต่อย อ่า enemies ออกห่างจากเรานะ ซึ่งเราจะตีไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่นะ สังเกตดูนะ เออ อู้ เป็น Rising มาแล้ว โดนหน่อย โดนหนักหน่อยเอง เอาร่างโหด ร่างโฉด อืม Rising Mighty Kick แหม ซีนคูกาบูนี่มันต้องมีเพลงเซนชีขึ้นมาจริงๆนะ เออ เอาละ ได้เวลาครับด่านสุดท้ายนะครับ stage สุดท้าย เราจะได้เจอกับสกอลนะ ในฐานทัพของช็อกเกอร์เนาะ ไป อ่ะ ระดับ hard นะทุกคน เบิ่งนะ เบิ่งเฮ้ย เดี๋ยวเข้านี้ทำไม <laughs> จะกดเล่น เออ เอาละ
みんなの笑顔を守る。
คูกะตลอดเวครับ <laughs> เป็นติ่งคูกะ เป็นติ่งเบลดกับคูกะนะผมอะสองสองตัวนี้นะ ตัวโปรดเลย อ่ะเพกาซัสเคลียร์ครับ เช่นเดิม ผมจะใช้ใช้วนๆอยู่นะ ถ้าวันไหนเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่วันไหน ถ้าคลิปไหนมันมีคอนเทนต์ที่แบบว่า อ่า stage ที่ ด่าน normal เยอะก็จะเล่นให้มันครบทุกร่างนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ พวกด่าน hard นี่มันต้องรีบทำเวลา ขับดีๆ ขับดีๆ เฮ้ย <laughs> ลาก่อน ทริเจเซอร์ ไม่ขับก็ได้วะ <laughs> มันมันขับยากอย่างนั้นนะ ตรอกมันแคบเหรอ ฮะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ชนนะ ทำไมมันเลี้ยวให้วะ งงจัดๆ อ่ะ เพกาซัสโบกันยิงไหม โอ้โห เฮ้ย โชอิจิใช้ท่าไม้ตายว่ะ เออ แจ๋วแจ๋ว ยิง เออ ไอตอนที่ผมพูดถึงเรื่องอานิยายของ คูกะกับอากิโตะนี่คือผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ เรื่องข้อมูล ใครที่รู้ข้อมูลในด้านนี้ก็รบกวน อ่า อธิบายเพิ่มเติมได้ในคลิปนะครับ ใต้คลิปได้นะ เออ อธิบายได้นะ ช่วยๆกันนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ไอ้ข้อมูลด้านนี้สักเท่าไหร่นะ เออ อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกัน เออ ผมไม่รู้ด้วยแหละว่ามัน อ่า มันจะไปหาอ่านได้ที่ไหนนะครับ หาซื้อหาอ่านได้ที่ไหนอะไรยังไงเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกระเด็นหมดเลยอะ อากิโตะทำอะไรเมื่อกี้ฮะ โอ้ต่อยไม่โดน <laughs> เออ รอบนี้โดน รอบนี้โดน เออ เอาให้มันโดน โอ้ย เคลียร์ไวอยู่นะ เออ พอมี partner แล้วคือเคลียร์ไวฮะ ถ้า ย้ำนะว่ามันไว ถ้าไม่มี <laughs> โอ้ย เดี๋ยวทำอะไรวะ เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีใครเห็นว่าเราว่าวนะเมื่อกี้ อืม มันไวนะถ้ามี partner ในเวลาที่แบบว่าเคลียร์ unit อะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าสู้บอสก็จะเป็นข้อเสียแหละครับ อย่างที่บอกไป ก็มันก็จะดัน unit ที่เราจะตีนะครับ แล้วก็เราก็จะตีไม่โดน นี่แหละมันก็จะลำบากหน่อย ต้องเล็งดีๆอ่ะ <laughs> มันก็จะต่อยว่าว อ่ะ สกอร์
さあ、お前の罪を数えろ。
จงนับความผิดของแกไว้ซะ มา ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกเป็นศูนย์ ความผิดเป็นศูนย์บอกเลย ไปเร็วลุยอากิโตะทำอะไร <laughs> ต่อยอะไร เขาอยู่นี่เพื่อน
俺の依頼の邪魔をするやつ
มาอู้ดำทองเหมือนกันเลย
容赦はしない。
เพิ่งสังเกต อากิโตะกับคูกะอ่า Amazing Mighty นะ โอ้ยังไม่อยาก finish อะดิ เดี๋ยวนะรอก่อน ยังไม่ได้ช็อตสวยๆเลยคลิปนี้ รอก่อนนะแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไม่อยาก finish เอ๊ะ finish ดีไหมนะ ยังดีกว่า <laughs> ขอขอต่ออีกนิดนึง เอาละอันนี้แหละได้ละเล็ง
やるな。
สวยๆ เอาละ double rider kick มาเร็ว
俺も手を貸します。
เฮ้ย อย่า ระเบิดอะไรวะเขายืนข้างหน้า <laughs> สกอร์มันยืนข้างหน้า อ่ะปิดท้ายด้วย ultimate form พลังระเบิด ตูม วืดบุ้ม โอ้โหโคตรเร้าใจ เร้าใจจัดๆนะ โอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ stage สุดท้ายในวันนี้นะครับ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับคิดเห็นอย่างไรกับคอนเทนต์นี้นะก็ ทิ้งคอมเมนต์ได้เหมือนยังเคยนะครับพูดคุยกันได้ตามสบายนะครับ ผมดีใจนะที่แบบว่ามีคน มาคอมเมนต์พูดคุยกัน บ่อยๆนะสนุกดีนะได้ แลกเปลี่ยนความเห็นกันอะไรเงี้ยเออ สำหรับแถวต่อไปนะครับที่เราจะได้เจอนะก็จะเป็น อ่า โอ้แถวนี้มีห้าตัวเนี่ย ห้าด่าน นะบอสก็จะเป็นอ่า Accel ดิวกะ จี โฟร์ Cassis Worm นะ อันนี้ Sorcerer ใช่ไหม Kamen Rider Sorcerer อันนี้ก็จะเป็นโอ้ สามตัวเลยเหรอ โอ้อุ้ยดากูบา อยากเล่นน่ะ <laughs> อ่ะโอเค ก็ก่อนจะทิ้งท้ายกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ